ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนและบุคลากรค่ะ ท่านรองมานพ เพ็ญรัศมีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและนักเรียนที่มีความมุ่งหวังจะสอบเข้าเรียนยังโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนครับ ในนามของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เราได้มีโอกาสพบกันในวันนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ อยากทราบว่าหน้าที่ของกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนและบุคลากรคืออะไรคะ
หน้าที่หลักๆของกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราก็คือการดูแลสนับสนุนส่งเสริมนักเรียนให้เป็นคนดีควบคู่กับการเป็นคนเก่งของนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
คำถามที่สองค่ะ งานของท่านรองเกี่ยวข้องกับนักเรียนอย่างไรคะ
ในส่วนของงานกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับเนื่องจากว่า กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนเนี่ยต้องดูแลนักเรียนทั้ง สี่พันห้าร้อย คนในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลโดยโรงเรียนของเราเนี่ยบริหารจัดการเป็นแบบ School in School กล่าวกล่าวคือมีหัวหน้าตึก เก้า ตึกเรียนดูแลนักเรียน ซึ่งหัวหน้าตึกก็เปรียบเสมือนครูใหญ่คนหนึ่งดูแลนักเรียนในทุกๆเรื่องในตึกเรียน
คำถามที่สามค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนและบุคลากรมีส่วนช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรคะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานั้นน่ะกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนก็พยายามที่จะติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียน เนื่องจากนักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับ ก็ติดต่อบริหารจัดการดูแลนักเรียนผ่านทางตึกเรียน แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาในแต่ละห้องเรียน ผ่านทางแอปพลิเคชันฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Classroom ก็ดีเป็น Zoom ก็ดีหรือแม้แต่แอปพลิเคชัน ไลน์ ครับ ซึ่งก็ได้ผลตอบรับดีนั่นหมายความว่าโรงเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือสนับสนุนนักเรียน ในส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือจากโรงเรียนได้อย่างทันท่วงที แล้วก็เกิดผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับ
คำถามที่สี่ค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะ มีนักเรียนจากต่างจังหวัดเข้ามาสอบเยอะ มีอะไรอยากจะฝากถึงนักเรียนจากต่างจังหวัดที่จะเข้ามาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาไหมคะ
ครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนกังวลแล้วก็คำนึงถึงอยู่เสมอสำหรับนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มีความมุ่งหวังที่จะสอบเข้ามาเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เพราะว่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราเนี่ยเป็นที่มุ่งหวังของนักเรียนเกือบทั้งประเทศนะครับนี่ในส่วนของนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมหลักๆสำคัญสำคัญสักสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือนักเรียนต้องเตรียมในส่วนของความพร้อมของนักเรียนเองทั้งในด้านของสุขภาพร่างกาย และก็เนื้อหาวิชาต่างๆที่จะต้องใช้ในการสอบนะครับอย่างที่สองที่จะต้องคำนึงถึงใน step ต่อไปก็คือเมื่อนักเรียนสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วได้แล้วเนี่ยถ้านักเรียนเป็นนักเรียนอยู่ต่างจังหวัดสถานที่พักการเดินทางมาโรงเรียนจะเป็นอย่างไรนักเรียนควรวางแผนในส่วนนี้ไปด้วยนะครับ
คำถามที่ห้าค่ะ อยากให้ท่านรองเนี่ยเป็นตัวแทนของครูที่ปรึกษา ฝากอะไรถึงนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาหน่อยค่ะ
สำหรับนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนนะครับที่เป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาขณะนี้ซึ่งตอนนี้นักเรียนส่วนใหญ่แล้วเรียนออนไลน์อยู่ทางบ้าน ครูไม่อยากให้ระยะห่างที่เราอยู่ห่างกันเนี่ยมาทำให้เราต้องไกลกัน เพราะฉะนั้นหากนักเรียนมีความต้องการให้โรงเรียนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลืออะไรอย่างไรนั้นนะเรียนสามารถดำเนินการผ่านคุณครูที่ปรึกษา ผ่านทางช่องทางที่ติดต่อกับคุณครูที่ปรึกษาได้ คุณครูที่ปรึกษาก็จะนำข้อความความช่วยเหลือเหล่านั้นนะมายังตึกเรียน มายังผู้บริหารโรงเรียน และก็จะได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงทีครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ท่านรองมานพอยากจะฝากอะไรถึงนักเรียนเตรียมอุดมรุ่นที่ แปดสิบห้า ที่กำลังจะสอบเข้ามาในปีนี้ไหมคะ
สำหรับนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่กำลังจะสอบเข้ามานะครับ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน และก็ในขณะเดียวกันเนี่ย การสอบครั้งนี้ทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ย นักเรียนสอบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน โรงเรียนรับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน เพราะฉะนั้นคงปฏิเสธไม่ได้ คงมีคนที่ผิดหวังประมาณ หมื่น คน นักเรียนที่สอบเข้าเรียนเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้ ก็จะได้มีโอกาสเข้าศึกษายังสถาบันแห่งนี้ส่วนนักเรียนที่ยังสอบเข้าศึกษายังเรียนเตรียมอุดมศึกษาไม่ได้ก็ขอให้เรียนตั้งใจที่จะเรียนอยู่ที่เดิม และก็มุ่งมองต่อไปยังอนาคตในมหาวิทยาลัยที่ต้องการ ความสำเร็จยังอยู่ข้างหน้าครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่คาดว่าจะสอบเข้าโรงเรียนเรียนเตรียมได้ และก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่ยังจะต้องเรียนอยู่ที่เดิมก่อน และพบกันในมหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับ